Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ อยู่ดีสุขใจกรมอนามัยโคราชกันเช่นเคยเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะฮะ สัปดาห์นี้มาพบกันรับหน้าที่โดยดิฉันวิมลพัฒน์อัครวสินค่ะ
ค่ะ และดิฉันวิไลลักษณ์สุขเกษมนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้นะคะ ผ่าน สอง ช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางสถานีโทรทัศน์ ซี ที เอส นครราชสีมา ช่องที่ สิบ นะคะ รวมถึงผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ที เอส โคราช ดอท ที วี ค่ะ
ค่ะ ก็เรียกง่ายว่าตอนนี้นี่ก็คงหลายๆคนน่าจะปรับตัวกันได้แล้วน้องๆหลายๆคนเพราะว่าเปิดเทอมมาบางคนก็เป็นสัปดาห์ที่สามบางคนก็เป็นสัปดาห์ที่สองแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กลับมาเหมือนเดิมเลยนั่นคือปริมาณรถที่ติดเหมือนเดิมแล้ว
ค่ะ อืม อาจจะมากกว่าเดิมก็ได้นะนะคะสำหรับปริมาณรถ แต่อย่างไรก็เอ่อมากกว่าเดิม
มากกว่าเดิมมากกว่าเดิมเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะทุกเย็นเนี่ยฟ้าจะครึ้ม
อืม ผู้ปกครองก็ไม่มั่นใจที่จะนำรถจักรยานยนต์นะคะ
อืม ใช่ค่ะ
มารับบุตรหลานก็อาจจะทำให้ปริมาณรถค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ เกี่ยวกับในเรื่องของอุบัติเหตุ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าฝนด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถนนอาจจะลื่น หรือว่าการมองเห็นทัศนวิสัยอาจจะไม่ค่อยดีนะ ก็ระมัดระวังด้วย
แต่มันแปลกนิดนึงคุณวิไลลักษณ์ได้มีโอกาสที่ได้ชมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็มีบอกในส่วนของจังหวัดที่จะมีอิทธิพลพายุฤดูร้อนซึ่ง
ค่ะ อืม
ก็มีนครราชสีมาเรานี่แหละแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบว่าโอเคมีภาคภาคกลางภาคเหนือติดมานิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยพอมาถึงภาคอีสานเนี่ยมุกดาหารพอมุกดาหารแล้วก็เป็นนครราชสีมาแล้วก็ชัยภูมิก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่พายุพัดไปในรูปแบบไหนทำไมมันมันข้ามจังหวัดที่มันจะต้อง
อืม อืม มันต้องผ่านใช่ไหม?
เราไม่ได้ติดมุกดาหารนะพื้นที่เรานครชัยบุรีเราก็เลยเอ๊ะตลอดช่วงระยะเวลาน่าจะประมาณสัปดาห์หนึ่งเราจะเจอพายุกันประมาณหนึ่งวันสองวันที่ผ่านมานะเนี่ยตั้งแต่ช่วงเปิดเทอมเนี่ยเราก็แล้วก็มีโอกาสได้อยู่ชัยภูมิเจอเหมือนกันที่ไปชัยภูมิมาสัปดาห์ที่แล้วโดนเหมือนกันซึ่งเขาพยากรณ์ได้ตรงมากแต่ก็เลยมีความรู้สึกว่า
เออ อืม ค่ะ อื ม
แล้วมันหมุนเป็นลักษณะไหนมันถึงข้ามจังหวัดอื่นแล้วก็
มันอาจจะไซโคมาจากทางแบบอุบลราชธานีลงมาศรีสะเกษสุรินทร์
แล้วแล้วทำไมเขาไม่ไม่โดน
เขาโดนเหมือนกัน โดนเหมือนกัน
หางๆเหรอ
เออ เมื่อเมื่อสักประมาณ
อืม
อ่า สัปดาห์ที่แล้วอุบลราชธานีก็หนักเหมือนกันนะคะ
อืม อื
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้อิทธิพลของพายุจากตอนแรกที่บอกว่า
ม ค่ะ
สิบเอ็ดถึงสิบห้า
ค่ะ
เขาก็มีภาคต่อนะ ก็คือ สิบห้าถึงสิบแปด นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังคงอยู่ในระหว่างนั้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามช่วงนี้ก็อาจจะพ้นมาแล้วล่ะ สำหรับในส่วนของ อ่า ฝนฟ้าที่อาจจะตกในจังหวัดนครราชสีมาของเรานะคะ
เอาล่ะวันนี้นะคะเราก็กลับเข้ามาสู่กิจกรรมของเรากันบ้างดีกว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะกับช่วงแรกอยู่ดีสุขใจศูนย์อนามัยที่เก้าค่ะค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราก็มีภาพบรรยากาศเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้มีโอกาสได้ต้อนรับเป็นประจำค่ะทุกๆเขาเรียกว่าทุกๆไตรมาสก็ว่าได้นะคะก็จะเป็นท่านรองอธิบดีของแต่ละสายเนี่ยมาเยี่ยมเยียนมาตรวจนิเทศนะคะการทำงานของศูนย์อนามัยของสถานที่ต่างๆซึ่งงานนี้ค่ะในส่วนของศูนย์อนามัยที่เก้าก็มีโอกาสได้ต้อนรับท่านรองอธิบดีกรมอนามัยนะคะแล้วก็ยังได้พาท่านเนี่ยไปเยี่ยมชมสถานที่ก่อสร้างตึกผู้สูงอายุครบวงจรศูนย์อนามัยที่เก้านครราชสีมาก็ร่วมต้อนรับนายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์ท่านก็เป็นรองอธิบดีกรมอนามัยแล้วก็คณะนิเทศงานซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นการมานิเทศรอบที่สองประจำปีงบประมาณ
ค่ะ อื ม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นอกจากนี้ก็ยังได้เยี่ยมชมการดำเนินงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของศูนย์อนามัยที่เก้าในด้านบริการต่างๆนะคะก็เริ่มตั้งแต่คลินิกทันตกรรมนะคะคลินิกเด็กคลินิกนมแม่จากนั้นค่ะท่านรองอธิบดีกรมอนามัยและคณะนิเทศงานศูนย์อนามัยที่เก้าก็มีการไปพูดคุยแล้วก็มอบนโยบายทิศทางกรอบการดำเนินงานแล้วก็การขับเคลื่อนแบบบูรณาการยุทธศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขโดยมีท่านนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชรานะคะท่านผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่เก้าเป็นผู้กล่าวต้อนรับแล้วก็มีการนำเสนอผลการดำเนินงานในรอบหกเดือนของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในรอบที่ผ่านมาของศูนย์อนามัยที่เก้าในด้านงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุปสรรคหรือความสำเร็จในรอบหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้างหรือว่าทำอะไรแล้วกำลังเจออุปสรรคอยู่บ้างรวมทั้งนวัตกรรมต่างๆนะคะที่ห้องประชุมพฤกษาธรชั้นสามของศูนย์อนามัยที่เก้าและนอกจากนั้นอย่างที่เราเคยคุยกันไว้นะคะท่านก็ยังมีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมชมสถานที่ก่อสร้างตึกผู้สูงอายุครบวงจรที่ทางเทศบาลโคกกรวดเนี่ยได้ให้ความอนุเคราะห์บนพื้นที่กว่าห้าไร่อีกด้วยนะคะจะเห็นภาพบรรยากาศคุณวิไลลักษณ์คะในวันนั้นเนี่ยก็เป็นวันที่มีพายุฤดูร้อน
ค่ะ ค่ะ อืม <chuckles>
แต่แต่แต่ฝนไม่ตกนะ
อา
อยู่ดีๆเนี่ยลมมาคือดิฉันได้มีโอกาสไป standby ก่อนแล้วก็ไปดูสถานที่เพราะว่าก่อนที่ในส่วนของคณะจะออกมาเราก็ไปดูโอเคทุกอย่างเรียบร้อยนะคะแล้วก็ได้รับโทรศัพท์ว่าอ้าวท่านกำลังจะจะมาแล้วแล้วอยู่ดีก็คือมีลมพายุ
ค่ะ อืม
มาแรงมากแล้วเต็นท์ที่กางอยู่พอดีมีสี่ขาแล้วก็มีสี่คนนะคะที่ไปพอดีก็ได้มีโอกาสจับกันคนละขา
ค่ะ ก็ ก็คือไปสร้างความมั่นคงให้กับเต็นท์
ถูกต้องนะคะก็จับกันไว้เพราะว่าคือลมมาแรงแต่ว่าโชคดีที่ตรงนั้นเนี่ยมีการถมที่แล้วเรียบร้อยแล้วก็เป็นที่โล่งๆ
เออ <chuckles> อืม
คือถ้าฟ้าไม่ผ่าเราก็ไม่เป็นอะไรแล้ว คือไม่มีต้นไม้มาล้มใส่อะไรอย่างนี้
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าก็ก็อย่างที่บอกนะสถานที่ที่เห็นบางท่านบอกเอ๊ะถึงเหรอห้าไร่นะคะ
อืม
คือเรายังไม่สามารถถมได้หมดเพราะอย่างที่บอกว่ามันมีไม้ห่วงห้ามอยู่ซึ่งเราไม่สามารถตัดได้โดยพลการนะคะอย่างเช่นไม้พยุง
อื ม ค่ะ อา อันนี้ไม่ได้เลย
นี่คือถ้าสมมุติว่า
เดี๋ยวจะโดนข้อหา <laughs>
ใช่ เราก็ยังไม่สามารถที่จะตัดได้เอง เราต้องรอทางกรมป่าไม้หรืออะไรเงี้ยมาสำรวจก่อนว่า
อืม
เอ๊ะ เราจะทำการตัดได้ไหม ถ้าตัดไม่ได้เราจะต้อง เอ่อ
ล้อมเอาไว้ยังไงจะต้องให้อยู่แบบไหน
เปลี่ยนแปลงใช่
หรือว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
เพราะ อย่างที่บอกค่ะ แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นป่าป่าล้อมรอบ
อืม
แล้วพอเราค่อยๆทยอยที่จะถางมันแผ้วถางแล้วก็ถมที่ถมไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มาเจอมันเหมือนช้างเผือกในป่าใหญ่
อืม
แล้วเราพอมาเจอกลุ่มนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะจัดการได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ในในณปัจจุบันก็มีการล้อมรั้วแล้วก็ลงเสาเข็มในในในส่วนที่เราทำได้ก่อน ส่วนต้นไม้ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันอีกที
อืม ก็คงต้องให้เป็นความรู้ของคุณผู้ชมด้วยนะ เพราะว่าการตัดไม้พะยูงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะตัดเออ
ปลูกได้
ปลูกได้ แต่ว่าไอ้เรื่องตัดเนี่ย
ปลูกได้ตามใจชอบเลยเขาบอก
ถ้าจะตัดตามสถานที่สาธารณะ อันนี้ก็ตัดไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
คือสมมุติว่าเดินไปเห็นอยู่ข้างทางก็ตัดไม่ได้ก็ต้องมีการขออนุญาตแม้กระทั่งอันเนี้ยก็คือว่าเขาอนุเคราะห์มาแล้วจริงๆแล้วก็เป็นในกรรมสิทธิ์ของศูนย์อนามัยที่เก้าของเราแต่ว่าเมื่อเจอต้นไม้แบบนี้แม้กระทั่งช่างหรืออะไรเงี้ยเขาก็ต้องบอกมันก็ต้องเอ่อผ่านในส่วนขอ่งกรมป่าไม้หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะให้มาดูแลให้มาเป็นพยานในการจัดการตรงนี้ด้วยก็ไม่แน่นะคะเราอาจจะไม่ตัดแต่พอท่านไปตึกผู้สูงอายุอาจจะได้
อืม ใช อืม อยู่ดาวใต้ร่มเงาของไม้พะยูงก็ได
ชมไม้พยุงอ่าไม้พยุงที่ใครไม่เคยเห็นต้องมาดูที่นี่
้ ใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเคยเห็นแล้วแหละ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาตัดกันไปหมด แล้ว นะคะอา
ค่ะ
พูดถึงเกี่ยวกับในเรื่องของผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ
ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับ เอ่อ ตอนนี้เราก็มั่นใจได้เลยว่า จังหวัดนครราชสีมาของเราเนี่ยจะมี เอ่อ ที่รองรับนะคะสำหรับการดูแลผู้ป่วยอย่างถูกต้องแล้วก็ครบวงจรที่ศูนย์อนามัยที่
ค่ะ
เก้า นครราชสีมานะคะ ทีนี้เรากลับมาดูเกี่ยวกับในเรื่องของชีวิตประจำวันกันบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
คนอีสานบ้านเราเนี่ยนะ เวลาที่รับประทานอาหารเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่คงหนีไม่พ้นหรอกเนาะ ไอ้พวกอะไรนะ น้ำตกซกเล็ก เอ่อ ต้มอะไรต่าง
คือ
ๆที่เป็นอาหารแบบสุก
อะไรก็ตาม
ๆ ดิบๆเออ
ไม่เน้นสุก ถ้าสุกถ้าสุกรสชาติเปลี่ยน
ดิฉันเป็นคนหนึ่งนะ
อ่าฮะ
ที่ชอบรับประทานตับหวานมาก คือต้องแบบลวกแบบให้มันกึ่งสุกกึ่งดิบ
อืม
แล้วจะมีความรู้สึกว่ามันหวานแล้วก็อร่อย
นุ่มๆนุ่ม
เออประมาณนั้น คือสุกมันแข็งไง แต่ทีนี้ทางด้านของสาธารณสุขนะคะ
ๆอืม
หรือว่ากระทรวงสาธารณสุขเขาออกมาเตือนพี่น้องประชาชนว่า ในช่วงนี้นะคะไม่ควรรับประทานเนื้อหมูหรือว่าเนื้อวัวที่ทำแบบสุก ๆ ดิบ ๆ เพราะว่าอาจจะทำให้ถึงอันตรายต่อชีวิตได้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ย้ำเตือนประชาชนที่ชอบรับประทานเนื้อหมูสุกๆดิบๆอย่างเช่นจิ้มจุ่มที่ชอบเอาไปลวกหรือว่าลาบก้อยนะคะที่อาจจะติดเชื้อโรคไข้หูดับได้นะคะซึ่งมีความเสี่ยงสูงแล้วก็อาจจะทำให้ถึงเอ่อเป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะคะเพราะว่าสืบเนื่องมาจากว่าโรคหูดับนี้เกิดมาจากเนื้อหมูที่ติดเชื้อแล้วก็มักจะแสดงอาการป่วยโดยเชื้อจะอยู่ในช่วงของเอ่อทางเดินหายใจของหมูนะคะโดยเฉพาะที่ต่อมทอนซิลหรือว่าบริเวณคอของเอ่อหมูหรือว่าคอหอยโพรงจมูกอะไรประมาณนี้นะคะถ้าหากว่าเรารับประทานเนื้อหมูที่มีการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตได้นะคะซึ่งในแต่ละปีมีผู้ที่เสียชีวิตด้วยโรคหูดับนี้นะคะหลายรายทีเดียวค่ะเพราะว่าเอ่อเชื้อนี้จะเข้าสู่ร่างกายแล้วก็อาจจะเอ่อไปอยู่ตามบาดแผลตามร่างกายหรือว่าเยื่อบุตานะคะแล้วถ้าหากว่ารับประทานเข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้รักษาได้ไม่ทันท่วงทีนะคะร่างกายของผู้ที่ชอบรับประทานเนื้อหมูที่ปรุงสุกๆดิบๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นลาบก้อยหรือว่าจิ้มจุ่มที่อาจจะลวกไม่สุกเนี่ยหลังจากที่รับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะไปทำลายอวัยวะภายในระบบประสาทแล้วก็จะทำลายประสาทหูทั้งสองข้างเขาถึงเรียกว่าโรคหูดับนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการกลุ่มเสี่ยงนะคะถึงขั้นเสียชีวิตค่ะส่วนอาการนะคะของผู้ที่เป็นโรคหูดับนี้นะคะก็จะมีอาการเอ่อเบื้องต้นนะคะก็คือไข้ขึ้นสูงปวดศีรษะอย่างรุนแรงวิงเวียนศีรษะจนทรงตัวไม่ได้อาเจียนคอแข็งที่สำคัญก็คือหูดับก็คือไม่ได้ยินท้องเสียปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหายใจหืดหอบและอาจจะเสียชีวิตได้นะคะทั้งนี้ค่ะในเขตนครชัยบุรีของเรานะคะทางด้านสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาก็ได้มีการรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยโรคหูดับสองรายแล้วณตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ณปัจจุบันนี้สดๆร้อนๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการออกมาเตือนสำหรับพี่น้องชาวภาคอีสานของเราที่ชอบรับประทานเนื้อหมูโดยเฉพาะเนื้อหมูด้วยนะที่สุกๆดิบๆเพราะฉะนั้นสองรายแล้วนะในเขตนครชัยบุรีของเราต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม นั่นแหละ เนี่ยบางคนแบบว่าเขาเรียกว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่ คือคุณอาจจะไม่เคยทานสุกไง เหมือนบางคนเนี่ยทานอาหารที่แบบใส่ปลาร้าแล้วก็ไม่เคยทานปลาร้าสุกก็เลยคิดว่าเอ๊ะเอ๊ะปลาร้าดิบเนี่ยมันจะอร่อยกว่าหรือว่าได้ยินคำพูดอื่นๆมาแต่ว่าลองไปทานจริงๆมันมีความแตกต่างอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยรสชาติเนี่ยมันอาจจะถูกใจมากกว่าที่คุณทานปลาร้าดิบอยู่ทุกวันด้วยซ้ำนี่อันนี้ก็คือจริงๆอันนี้เป็นเรื่องจริงคือบางทีความเข้าใจของเราเหมือนเหมือนกุ้งแช่น้ำปลาเราต้องทานดิบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไป่ทานสุกเออมันก็อร่อยนะมันก็และอีกอย่างหืนึ่งมันก็เพื่อสุขภาพแล้วก็เป็นเรื่องราวของโภชนาการด้วยนะคะเอาล่ะเดือนนี้เดือนพฤษภาคมแล้วก็แน่นอนค่ะสัปดาห์หน้าเนี่ยก็สิ้นเดือนแล้วทุกๆวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นวันอะไรคะ
อืม อืม เหรอ <giggles> อา ใช อ ม ค่ะ ค่ะ วันงดสูบบุหรี่โลกหรือเปล่า
ถูกต้องแล้วนะคะ
เออ
คุณไม่ต้องหรือเปล่า เราเข้าใจกันอยู่มาตลอดเวลาอยู่แล้ว
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางสำนักงานควบคุมป้องกันโรคที่ เก้า หรือว่าสครเก้า นครราชสีมา เขาก็เชิญชวนประชาชนเลิกสูบบุหรี่เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก ซึ่งแน่นอนค่ะ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เขามีการกำหนดประเด็นการรณรงค์ไว้ด้วยนะคะ ว่าซองบุหรี่แบบเรียบลดภัยเงียบลดโรค ต้องอธิบายให้ฟังนิดนึงสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็คือว่าเนื่องจากภายหลังหลังจากที่กฎหมายต่างประเทศก็ห้ามโฆษณาบุหรี่ทุกช่องทางนะคะเดี๋ยวนี้เราจะไม่เคยเห็นเลยโฆษณานะคะ
ค่ะ
ซึ่งบริษัทบุหรี่ก็เลยหันมาใช้ซองบุหรี่เนี่ยเป็นสื่อโฆษณาในการส่งเสริมการขายต่อผู้บริโภค บางคนบอกว่าเอ๊ะ บางครั้งเนี่ยฉันก็เห็นว่ามีรูปคนฟันหลอนะคะ มีรูปเขาเรียกอะไรนะ ปอดดำๆหรืออะไรอย่างนี้ต่างๆมากมาย แต่ตามจริงแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่แฝงอยู่บนนั้นก็คือความสวยงาม
อืม
สีสันของมัน บางทีเอ๊ะ กล่องอะไรนะ เหลื่อมๆเลี่ยมๆสวยๆแบบสะท้อนแสงมา
อืม
นั่นแหละ อันนั้นคือโฆษณาแฝงของเขานะคะ ทำให้คนหลายคนน่ะอยากจะลอง บางคนก็เป็น เอ่อ ซองมีภาพน่ากลัวก็จริง แต่ว่าสันๆขอบเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห เป็นลายสก๊อต
อ
อ่าก็คือสวยงาม
ืม
อันนี้คือเขาเรียกว่าโฆษณาแฝงนะคะ ซึ่งงานนี้ทางด้านท่านนายแพทย์ธีรวัฒน์วลัยเสถียร ท่านผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า นครราชสีมา ก็เลยกล่าวถึงการสูบบุหรี่ว่าในบุหรี่เนี่ยมีสารเคมีมากกว่า เจ็ดพัน ชนิด และกว่า เจ็ดสิบ ชนิดเนี่ยเป็นสารก่อมะเร็ง ซึ่งก็เป็นสาเหตุการเกิดมะเร็งปอด ถุงลมโป่งพอง โรคหัวใจ แล้วก็เส้นเลือดสมอง ผู้สูบบุหรี่ครึ่งหนึ่งจึงเสียชีวิตก่อนวัยอันควรด้วยโรคเหล่านี้ แต่ละคนเขาบอกว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยเฉลี่ยอายุจะสั้นลง สิบสอง ปี
ค่ะ
คือบางคนอาจจะมีอายุอยู่ถึง เก้าสิบ ปีได้รับเบี้ยประกันเพิ่ม แต่จริงๆแล้วพอสูบบุหรี่ปุ๊บ
อืม
ลบไปเลย เก้าสิบ ลบ สิบสอง
อันที่จริงหลายคนอาจจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ บางทีเราสูบบุหรี่มาตั้งแต่อายุแบบยังเด็กเป็นวัยรุ่น แล้วก็
ก็ยังมีชีวิตอยู่สบาย
เออบะ บางคนคิดเลิกบุหรี่สักตอนแบบบั้นปลายชีวิตจริง
ๆค่ะ
ๆ ก็ไม่สามารถช่วยคุณได้มากมายนักนะ
อ่า มันก็ไม่ทันแล้วก็จากการสำรวจล่าสุดในปี
เออ
ห้าแปด นะคะ พบว่าประเทศไทยมีผู้สูบบุหรี่ทั้งสิ้นเนี่ย สิบล้านเก้าแสนคน เป็นเยาวชนอายุช่วง
โอ้โฮ
สิบห้าถึงสิบแปด ปีถึง สามแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คน อันนี้ที่ยอมรับความจริงนะ
อืม
แต่ในการสำรวจมีพวกไม่ยอมรับความจริงก็มีอีกเยอะ
ค่ะ
จากการวิจัยในปี ห้าสี่ ก็พบว่าเยาวชนอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีเนี่ยเข้าถึงว่าซื้อบุหรี่ได้ก็คือเป็นแบบแบ่งขายถึงร้อยละ แปดสิบแปดจุดสาม โดยเขาซื้อจากร้านขายของชำ
อืม
ซึ่งแน่นอนค่ะ ร้านค้าเนี่ยก็มีการขายให้กับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ มากกว่าร้อยละ เก้าสิบ ซึ่งมันขัดกับพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบฉบับใหม่เลยที่เขาบอกว่าห้ามจำหน่ายให้กับเด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี แล้วก็ห้ามแบ่งบุหรี่ขาย ขัดหมดเลย
ค่ะ
ซึ่งงานนี้เนี่ยเขาบอกว่าการเลิกสูบบุหรี่เป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพนะคะ ขอเพียงสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเอง เช่นทำเพื่อสุขภาพ เพื่อคนที่คุณรัก
อืม
หรือว่าประหยัดเงิน ช่วงนี้ โอ้โห ภาษีบุหรี่ล่าสุดขึ้นมานี่ เขาเรียกว่าบางคนแบบ สูบไปจะกระอักเลือดไปอ่ะ
คือคนที่เคยสูบบุหรี่แบบประมาณว่า
<chuckles>
ด เอ่อ วันละ ดิฉันแปลกใจนะ
อ่า
วันละ สอง ซอง คุณสูบเอาช่วงเวลาไหนไปสูบได้ถึงวันละ สองซอง
ช่วงเวลาว่างๆหายใจทิ้งไง
เหรอ เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบุหรี่เนี่ยไม่ใช่ซองละสามสิบ
อ่า
บาท สี่สิบ บาท เหมือนสมัยก่อน ดิฉันไม่มั่นใจนะว่าตอนเนี้ย เอ่อ ราคาประมาณเท่าไร
ก็เฉลี่ยนะคะ เขาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ถ้าจากทุกยี่ห้อรวมกันเลย ตอนนี้ราคากลางอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
อันนี้ไม่รวมกับที่ซองละ เก้าสิบ ไม่รวมกับซองที่ละ หกสิบกว่าอะไรเงี้ยเป็นเฉลี่ยเป็นค่ากลางค่ากลางอยู่ที่เจ็ดสิบ
อ๋อ ก็คือเฉลี่ยรวมแล้ว เออเป็นค่ากลางทีนี้ เจ็ดสิบ บาท คุณคิดดูซิว่า เจ็ดสิบ บาท คุณสามารถรับประทานข้าวได้กี่จาน น้ำได้กี่แก้วเออ
อืม อืม
นั่นน่ะสิ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณลด ค่อย ๆ ลดเนาะ เพราะว่าถ้าหากว่า
ค่ะ
อ่า หักดิบหรือว่าเป็นการลดขาดไปเลย บางทีมันอาจจะทำให้สุขภาพตัวคุณไม่ดีด้วยก็ได้
ค่ะ แต่มันบอกยาก เขาบอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับแรงจูงใจด้วยว่าคุณต้องการทำเพื่ออะไร
<chuckles> ใช่
บางคนทำเพื่อคนที่คุณรัก เพราะว่าแน่นอนควันบุหรี่มือสองมันย่อมร้ายแรงกว่าคนที่สูบ อย่างเช่น
ถูกต้อง
สมมุติว่าเราไม่ได้สูบ แต่ว่าเราได้รับ เอ่อ ควันสูบจากคนในครอบครัว นั่นหมายความว่าคุณตายผ่อนส่ง คุณมีสิทธิ์ไปก่อนคนที่สูบอีก
ถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสร้างแรงจูงใจนะคะว่า
อืม
เอ๊ะ ต้องการประหยัด อ่า ถ้าต้องการประหยัดเนี่ยคุณลดค่าบุหรี่ได้นะ วันหนึ่งได้ตั้งกี่บาทนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ
การลดบุหรี่ให้สำเร็จเนี่ย ต่อให้ทานยาอะไรเนี่ยก็คงห้ามไม่ไหวอ่ะ ก็คง
คือต้องอยู่ที่ใจแล้วล่ะ
หักดิบเนี่ย ดิฉันเชื่อได้เลย ดิบได้แป๊บเดียว
อืม
แล้วสุดท้ายแล้วก็จะกลับมา
อ่า แนะนำสำหรับคนที่อยากจะเลิกสูบบุหรี่นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถไปได้นะที่ เอ่อ อยู่แถว ๆ บริเวณไนท์วัดบูรณ์นะคะ เขาจะมีเป็นคลินิกนะคะ
มีคลินิก ค่ะ
ก็สามารถไปปรึกษาหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่า ช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆ หลังจากที่เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กวัยเรียนมาก็พอสมควรแล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของวัยทำงานกันบ้างดีกว่า พักสักครู่ค่ะ
สนับสนุนให้เด็กได้เล่นและเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ส่งผลต่อพัฒนาการที่ดีทางสมอง ร่างกาย และมนุษยสัมพันธ์ ออกมาเล่น Active หกสิบ นาทีทุกวันจากสสส
ค่ะ กลับมาพบกับช่วงที่สองนะคะ กับช่วงนี้สโมสรสุขภาพค่ะ ก็เป็นประจำทุกสัปดาห์เดี๋ยวนี้เราก็จะมีสกู๊ปเรื่องราวง่ายๆฟังง่ายๆมาให้ทุกท่านเนี่ยได้เขาเรียกว่าได้ชมแล้วก็ได้นำไปใช้คือจดจำง่ายๆแต่ว่า
อืม อืม
สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเป็นเกี่ยวกับวัยเรียนเพราะว่าน้องๆเปิดเทอมซะส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าเราลองมาพูดถึงวัยทำงานวัยทำงานนี่ไม่มีปิดเทอมนะ
ค่ะ ไม่มีปิดเทอม แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าจะได้พักจริง ๆ ก็คือวันหยุด วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือพักร้อน
อืม พักเที่ยง
พักเที่ยง แค่นั้น <chuckles> เออ ๆ พักเที่ยงเออ
<laughs> พักเที่ยงคุณอย่าลืมพักเที่ยงแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าตามจริงแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์นี่คือเขาเรียกว่าปัจจัยหลักในการทำงานส่วนปัจจัยรองบางคนเนี่ยก็กลายเป็นแบบพวกอ่าอ่าคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนนะคะ
ค่ะ สมาร์ตโฟนหรือว่าเป็น iPad เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
ใช่เป็นแท็บต่างๆที่สามารถพกพาไปไหนมาไหนด้วยได้บางคนต้องทำงานตลอดเวลาเพราะว่าคือมันต้องออนไลน์หรือว่าส่งอะไรตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกันนะคะกับการที่เราใช้สายตาในการจ้องหน้าจอนานๆวันนี้เออก็เลยมีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการถนอมสายตาถ้าจ้องจอจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะอยู่ดีสุขใจศูนย์อนามัยที่เก้าการถนอมสายตา
อะไรแบบนี้ อืม อาอันนี้มีผล
ถ้าจ้องจอ ด้วยรูปแบบการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้ดวงตาต้องรับบทหนักตลอดทั้งวัน ทั้งทำงานผ่านคอมพิวเตอร์ แชท ไลน์ เฟซบุ๊ก และอื่นๆ ทุกวันนี้จึงมีคนที่มีปัญหาจอประสาทตาเสื่อมก่อนเวลามากขึ้นเรื่อยๆ การใช้คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือนานๆ โดยไม่ค่อยกระพริบตา ประกอบกับแสงสะท้อนจากจอคอมพิวเตอร์ ทั้งแสงจ้าและแสงสะท้อนมายังจอภาพ อาจเกิดจากแสงสว่างไม่พอเหมาะ มีแสงไฟส่องข้างหน้าหรือหลังจอภาพโดยตรง หรือแม้แต่แสงสว่างจากหน้าต่าง ปะทะหน้าจอภาพโดยตรง ก่อให้เกิดแสงจ้าและแสงสะท้อนเข้าตาผู้ใช้ ทำให้เมื่อยล้าตาและจอประสาทตาเสื่อมในที่สุด อีกปัจจัยหนึ่งคือ ระยะทำงานที่ห่างจากจอภาพไม่เหมาะสม หรือมีสายตาผิดปกติ เช่น สายตายาวไม่มาก ในการทำงานตามปกติไม่ก่อให้เกิดอาการ แต่มาทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ จะก่อให้เกิดอาการเมื่อยล้าตาได้เช่นกัน สำหรับการป้องกันอย่างแรกคือ ฝึกกระพริบตาบ่อยๆ ขณะทำงานหน้าจอ ลำดับถัดมาควรปรับห้องและบริเวณทำงานอย่าให้มีแสงสะท้อนจากหน้าต่าง หรือหลอดไฟเพดานห้อง ไม่หันจอภาพเข้าหน้าต่าง ควรใช้แผ่นกรองแสงวางหน้าจอ หรือใช้แว่นกรองแสง ปรับเก้าอี้ให้พอเหมาะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ใช้แว่นตาสองชั้น จะต้องตั้งจอภาพให้ต่ำกว่าระดับตา เพื่อจะได้ตรงกับเลนส์แว่นตา
เลือกใช้ขนาดตัวอักษรที่ใหญ่พอประมาณ และปรับความเข้มของตัวอักษรให้เหมาะสม โดยสังเกตได้จากยังสามารถอ่านตัวอักษรได้ในระยะห่างเป็นสามเท่าของระยะที่นั่งทำงาน นอกจากจัดการกับอุปกรณ์และวิธีการทำงานกับเครื่องมือเหล่านั้นแล้ว ยังมีการบริหารกล้ามเนื้อตาง่ายๆ ที่จะช่วยชะลอปัญหาจอประสาทตาเสื่อม ด้วยการกรอกตาขึ้นลงช้าๆหกครั้ง กรอกตาไปข้างขวาและซ้ายสลับกัน สองถึงสาม ครั้ง จากนั้นชูนิ้วขึ้นมาระดับสายตา ห่างจากสายตาไปประมาณ แปด นิ้ว แล้วจ้องมองไปที่ระยะไกลๆประมาณ สิบ ฟุต สลับกับใช้ตามองระยะใกล้ที่นิ้วมือ ใช้เวลามองแต่ละที่ สองถึงสาม วินาที และท่าบริหารสุดท้ายคือ กรอกตาเป็นวงกลมช้าๆ โดยเริ่มกรอกตาตามเข็มนาฬิกาก่อน แล้วกรอกตาทวนเข็มนาฬิกากลับไปมา ที่สำคัญควรตรวจสุขภาพตาปีละหนึ่งครั้ง เพื่อตรวจเช็คความผิดปกติของสายตา ดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญมากของร่างกาย การบำรุงสุขภาพสายตาจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเช่นกัน
Audio Jungle.
ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์อนามัยที่ เก้า นครราชสีมา กรมอนามัย
นั่นไง เห็นไหมนี่คุณต้องอย่างนี้แบบว่าเอาขึ้นลงบ้างขึ้นลงบ้างคุณคุณนี่แหละน่าจะได้อยู่หน้าจอบ่อยๆใช่ไหม
อืม เออ
ซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยเป็นแบบนี้
แล้วเดี๋ยวนี้หน้าจอคอมพิวเตอร์นะ ไม่ใช่เป็นสมัยก่อน สิบสี่ นิ้ว อะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวนี้ โอ้โฮ ปาเข้าไป สิบเจ็ด นิ้ว ยี่สิบสาม นิ้วยี่สิบสี่นิ้ว
ใช่ คือเมื่อก่อนเราก็จะมีเขาเรียกว่าเอ่อกระจกกรองแสง
อาใช่
เพราะว่ามันเป็นจอแก้วที่จะติดได้แต่พอเดี๋ยวนี้บางคนมันมาแบนแล้วคือเขาก็บอกว่าอันเนี้ยมันก็กรองแล้ว
อืม อืม
ชั้นหนึ่งแต่ตั้งแสงจ้าเกินไป
คือบางครั้งก็ต้องเข้าใจคนทำงาน บางครั้งเรามองที่เป็นแสงคล้าย ๆ กับเป็น เอ่อ ถนอมสายตาเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นดิฉัน ดิฉันก็มองไม่ ช ไม่ชัดเจนนะ เพราะว่า หนึ่ง ด้วยความที่สายตาเราล้าเออ
มันเหมือนจะเบลอๆอืมจะเบลอๆค่ะ
มันแลดูแล้วมันดูไม่สว่าง ไม่สดใส สู้เราดูแบบจ้า ๆมันจะรู้สึกดี
อืม
แต่ว่าถ้าดูไปนาน ๆ เนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้เรารู้สึกปวดตา แล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของระบบสายตาได้นะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นวิธีที่เห็นในสกู๊ปนะคะสามารถนำไปใช้ได้กับทุกท่านนะคะก็ทำวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะคะเพราะว่ามันไม่ต้องเดินไปไหนนะก็แค่บริหารสายตาตามท่าทางที่เราบอกนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
นี่ก็เป็นสาระดีๆเรื่องราวดีๆค่ะกับอยู่ดีสุขใจกรมอนามัยโคราชสำหรับสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่กันฟังต้องติดตามวันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันและคุณวิไลลักษณ์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.